คุณปิ๊ก สาวออฟฟิศที่มีปัญหารูปร่างที่ใหญ่จนเคยชิน อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอหันมาทานผลิตภัณฑ์ของเรา จนสามารถทำให้น้ำหนักของเธอลดลงได้ถึง แปด กิโลกรัม ภายในเวลาเพียง สอง เดือนเท่านั้น
ถ้าน้ำหนักที่เคยหนักน้อยที่สุดเนี่ยคือห้าสิบเจ็ดค่ะ มากที่สุดก็เจ็ดสิบสี่ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเลยหกสิบห้าค่ะ จะพูดก่อนว่าเคยกินยามาเยอะมาก ไปคลินิก อย่างเงี้ยลดความอ้วนก็มี แล้วเป็นคนไม่มีระเบียบวินัย คืออยากกินอะไรก็กิน กินน้ำอัดลมเนี่ยตลอดเยอะมาก แล้วมันก็เลยทำให้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคิดนะ ที่คิดก็คือแบบนี้ ต้องบอกว่าอันเนี้ยมาจากเพื่อน เพื่อนที่รู้จักกัน เพื่อนเขาก็แนะนำให้ว่าตัวเนี้ยลองดูไหม มันสำหรับคนที่ดื้อยานะ เราก็ไม่เชื่อ ไม่เคยเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าเราก็คิดแค่ว่า เอ้ย เพื่อนกัน โอเค ลองดู ไม่รู้สึกอะไรนะ ถ้าถามถึงไม่รู้สึกอะไร แค่รู้สึกแค่แบบว่า เฮ้ย โอเค เราถ่ายดีขึ้น เราขับถ่ายดีขึ้นนะ แค่นั้นเอง ไม่ได้รู้สึกแตกต่าง แต่พอเพื่อนบอก เฮ้ย เนี่ย กินไปแล้วอ่ะ ต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ เป็นประจำ จะได้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลง พอเริ่มชั่งอ่ะ ถึงรู้ว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วมันลดลงนะ เพราะเราไม่ได้รู้สึกตัวเองว่าตัวเองลดลงเลยเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ คือตอนนี้พยายามทานอาหารให้ตรงเวลามากขึ้น เคยทานเวลาไหนก็จะทานเวลานั้นตลอด แล้วก็ทุกวันต้องออกกำลังกาย คือพอเรามามองช่วงช่วงเนี้ย เป็นคนที่จะมีแบบพุงเยอะใหญ่มาก แล้วมันลดช่วงนี้คือมันลดลง มันเริ่มมีแบบมีส่วนเว้าเข้ามานิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแล้วนะถ้าถามว่าพอใจไหม พูดตรงๆเลยว่าพอใจมาก เพราะว่าตั้งแต่กินมารู้สึกอันเนี้ยดีที่สุดละ เคยหยุดนะ เคย เคยหยุดไปช่วงหนึ่ง ไม่กี่วันหรอก แค่ประมาณ สองสาม วัน น้ำหนักมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย อย่างถ้าปกติเราไปกินที่อื่นเนี่ย มันวันแรกมันก็ขึ้นแล้วอะ แต่เนี้ยคือไม่ขึ้นอยากให้เปิดใจค่ะ เปิดใจรับดู เพราะอย่างปิ๊กเองเนี่ย ปิ๊กเองก็ไม่เคยได้เปิดใจรับอะไรง่ายๆเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีคนรู้จักมาบอกมาแนะนำ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะ แต่ปิ๊กคิดว่าถ้าอะไรที่เราดูแล้วว่ามันปลอดภัย เพื่อนเราเองก็กล้ากิน อย่างเงี้ย ปิ๊กคิดว่าลองเปิดใจดูค่ะ มันไม่เสียหายหรอกค่ะ เพราะอย่างอื่นคุณยังกินได้เลย
และนี่คือกาลครั้งหนึ่งของคุณปิ๊ก แล้วคุณล่ะ อยากมีกาลครั้งหนึ่งบ้างหรือยัง
สวัสดีครับพบกับผมโค้ชกายครับกลับมาอีกแล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเคสของคุณปิ๊กนะครับเนื่องจากคุณปิ๊กเนี่ยเป็นสาวที่ค่อนข้างโครงสร้างใหญ่ก็คือกระดูกใหญ่นั่นเองนะครับน้ำหนักที่ลดลงมาประมาณเจ็ดกิโลภายในสองเดือนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะฮะถือว่าเร็วใช้ได้แต่ทีเนี้ยในเมื่อน้ำหนักเราลงมามันโอเคแล้วแต่สิ่งที่เราจะรักษาไว้ก็คือสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็ระบบเผาผลาญนะครับเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันเสียไปก็คือไม่ให้เกิดเสี่ยงกับโยโย่เอฟเฟกที่มันจะตามมาทีหลังนะครับฉะนั้นเราจะมาสร้างกล้ามเนื้อกันด้วยท่า compound training ก็คือวันนี้ผมจะพาเล่น dumbbell deadlift นะฮะเป็นท่าที่ใช้พลังมากๆแล้วก็เสริมสร้างระบบเผาผลาญของคุณแน่นอนท่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามดูครับ สำหรับท่า deadlift นะครับเป็นท่าที่ใช้พลังค่อนข้างมากนะครับฝึก สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับด้วยน้ำหนักที่พอดีก็คือคุณเล่นจำนวนครั้งที่ผมกล่าวไปแล้วรู้สึกเมื่อยพอดีนะครับเพื่อระบบเผาผลาญของคุณนะครับอย่าลืมถ้าคุณได้น้ำหนักที่คุณ happy แล้วนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอาหารเสริมคุณต้องรักษาไว้ด้วยการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจะมีรูปร่างที่ดีตลอดไปสำหรับเคสหน้าจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
เปลี่ยนเรื่องกินให้เป็นเรื่องสนุก ซีเซ้นส์กินอะไรก็ไม่สี่ สนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า เก้า เก้า เก้า